สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรามาชมวีโก้เทอร์โบคู่กันนะครับ เริ่ม step แรกกันแล้วนะครับ คราวนี้ทำอะไรมั่ง นี่ครับ จะมีฝา CNC ครับ เป็นชื่อตัวเองครับ BAS Racing เลยนะครับ จะเป็น ID ออกหน้านะครับ แล้วก็แผ่นปิดรูต่างๆนะครับนี่จะเป็นงานไทเทเนียมหมดเลยนะครับ แผ่นปิดรู อันนี้จะเป็นกรองอากาศนะครับ ไอ้กรอง น้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องก็เป็นไทเทเนียมครับ ฝาครอบ เนี่ยไอ้ท่อ ก็ยิงเลเซอร์เป็นชื่อตัวเองครับ ท่อ ID ครับ ละเอียด นี่ก็เป็นคานหน้านะครับ จะเป็นชื่อตัวเองเหมือนกันนะครับ ไทเทเนียม นะครับ ห้องเครื่องชุดนี้น่าจะเน้นไทเทเนียมนะครับนี่จะเป็นฝาครอบเทอร์โบนะครับ จากมิงฟัง นี่ฮะ จะเป็นท่อไทเทเนียมครับ นี่ครับท่อไอเสียก็ไทเทเนียมนะครับ ลูกที่สอง นี่ครับ แล้วก็อีกหนึ่ง ผลงานนะครับ จะเป็น เขา ไอเสียจะเป็นไทเทเนียมนะครับ เนี่ย ไทเทเนียมดัดนะครับ ดัดทราย อันนี้เทอร์โบลูกแรกครับ แล้วก็ หม้อลม ครอบหม้อลมเบรกนะครับ จะเป็น ไทเทเนียมเหมือนกันนะครับ แล้วก็กระปุก น้ำมันเบรกนะครับ ถ้าจะเป็นไทเทเนียมเหมือนกัน นี่ฮะ หัว fitting ก็เป็นสีน้ำเงินโทนน้ำเงินดำนะครับ จะเป็นสาย clean ๆหน่อยครับคันนี้ ครับ จัดเต็มหน่อยนะครับ คันนี้ก็แปลงหน้าเป็น D-Max 2020 นะครับ Fortuner นะฮะจะเป็นข้อไฟตัดหมอกนะครับ เราจะเป็นป้ายทะเบียนจะเป็นชื่อตัวเองนะครับ นี่ฮะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นท่อไอเสียครับ ออกตรงหน้านะครับเนี่ย เป็นท่อไอเสีย นี่ฮะ นี่ อีกจุดเด่นของคันนี้ก็คือ จะเป็นดิสหน้าดิสหลังนะครับ เป็นของ Run Stop ทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น แก้มคาร์บอนครับ F1 ครับ นี่ฮะ ก็จะเป็น ประตูนะฮะ ประตู F1 เหมือนกัน นี่ฮะประตูหุ้มครับ ฝาหุ้ม นี่ก็จะเป็น ดิสหน้านะครับ เป็นของ Run Stop นะครับ จะเป็นจาน355ครับ เต็มล้อพอดีเลยนะครับ ล้อที่ใช้ก็คือ N5 ครับ SZE นะครับ ก็ยางจะเป็นเลนเชลนะครับ ล้อหน้าจะเป็น285ครับ30 18นะครับ มาชมด้านหลังนะครับ ข้างหลังจะเป็นดิสนะครับ ดิสหลังนะครับ จะเป็นดิสคู่นะครับ run stop เหมือนกัน จะเป็นดิสคู่ เนี่ย แล้วก็ หลังกอง12นะครับล้อหลังจะเป็นยางไซส์35 3 35ครับ30ครับ เห็นนะครับ แล้วก็ หม้อน้ำนะครับ จะเป็นอยู่ด้านหลังนะครับ พัดลมคู่นะครับ จะเป็นหม้อน้ำ จะมีถังน็อตหนึ่งถังนะครับ แล้วก็ถังโชว์หนึ่งถังนะครับ งานค้ำก็เป็นงานไทเทเนียมแท้นะครับ ค้ำถัง จุดเด่นๆอีกก็คือ นี่ฮะ ค้ำท้ายครับของ iron bar สีทองดำนะครับ นี่ ครับ ฝาท้ายจะเป็น F1 ครับมอนซ่านะครับ งานหุ้มนี่ครับ แบตเตอรี่ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ แบตเตอรี่ ถาดแบต iron bar นะครับ รอบคันก็ไม่มีอะไรครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ จะเป็นวีโก้นะครับ ยังไงก็ติดตามผลงานได้ที่ YouTube นะครับบาร์วีโก้ซ่านะครับ หรือ BAS Racing นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวเราจะมี EP หน้าจะเป็น ภายในรถครับ ภายในรถจะเป็น VIP นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ โอเค สวัสดีครับ